สวัสดีครับอยู่กับผมนะครับใน game A Story of About My Uncle นะครับ อ่าอ่านผิดขออภัย รู้สึกว่าอ่านผิด โอเคมาต่อเลยครับจาก part ที่แล้ว เดี๋ยวเสียงอะไรแป๊บนึงเดี๋ยวเขาดูไอเครื่องนี้ใช่ไหม อ่าว่าแล้ว เครื่องนี้อ่าติดติดโอเค มา จากที่ตกมาหลายรอบจะมาต่อ จะมาผ่านให้ได้นะ โอเค ชาร์จวิ่งโดด ดึง ถึงนะถึงถึงถึง โอเค ถึงนะ ถึง เอ้ย โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ มาแล้วก็ไปไหนต่อ เอามีอีกก้อนหนึ่ง โอเค ดึง ไป ถึงไม่ถึง ถึง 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 โอเค
Darkness swept over me as I left the glittering lights in the village behind me and headed for the ominous shadows of the chasms.
โอเค อ้าว ที่ไหน
As I entered the chasms, it struck me how much darker it was in there. The shadows were black as ink, and although I tried not to be afraid, I couldn't help but shiver. Was it the darkness that frightened the villagers as well, or was it something else?
อืม มาต่อเลย ไม่รู้ว่านี่ที่ไหน มืดมาก โอเค เดี๋ยวนะไม่ถึง ไม่ถึง เอามา โอเค ดึง อันนั้นต่อ เอ้ย ทำไมไม่ถึง ทำไมไม่ถึงอ่ะ เอาแล้วไง มันไม่ถึง ตก ตาย โอเค มาใหม่ มาใหม่ ชาร์จ โดด เดี๋ยวโดด โอเค ดึง ต้องไปถึงใกล้ๆเหรอ โอเค ถึงไหม ไม่ถึง เอาแล้วไง อ่า เอามาใหม่ โดด อันไหน ดึง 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 โอเค ยังได้อยู่ ได้อยู่ โอเค แล้วก็ดึงอัน ดึงอัน ดึงอัน ไม่ เอ้ย ตก อีกแล้ว เอ้ย ตึกเกาะทันอยู่ เกาะทันอยู่ โอ้ย เฉียด ยังไม่ ยังรอด ยังรอด โอเค เอาเอามา เอามา อืม โอเค นั่นนั่นแหละ มา อันไหนดิ ชาร์จ โดด ดึง โอเค อืม อันนี้ อันนี้ อัน โอเค ดึง ดึง อันนี้ อัน เอาชิบหาย เอ้ย โอ้ย ยังทัน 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 ถึง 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 ถึงนะ ถึง โอเค ถึงหนึ่ง เออ แล้วก็ข้างบน ดึง อีกอันหนึ่ง อีกอันหนึ่ง โอเค เอ้ย เดี๋ยว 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 อันนั้นไปไง หายไปไม่ถึง ตก ตาย อันนี้อ่ะ อืม โอเค ค่อยๆค่อยๆไปค่อยๆไปใจเย็นใจเย็นๆไว้ใจเย็นๆไว้ ถึงถึงเรียบร้อยมาขอให้นะถึงข้างข้างล่างกัน โอเค เยี่ยม ไหน โอเคไปไหนกันดีมีสองทางซ้ายแล้วกัน อืม อืม ไม่มีอะไรตอนนี้ โอเค
Maddie?
Hi, I'm glad you came. Sorry about back there. I just get so frustrated. They cling so desperately to what they know, won't ever do anything new. It feels better when Fred is around, but...
I told Madeline I didn't mind, and I asked her what she was doing with the book.
Oh, this? These writings? It's like a secret language. They are done by people who left the village long ago. They're called the Strays. But no one wants to talk about them. I started translating their language with help from a stray book that Fred found. This one says, don't move when the eye is open, I think. I wonder what it means. Whatever. We should get going. Why don't you take me on your back? It'll be faster if you carry me. I used to piggyback on Fred all the time. Turn around and I'll hop up.
นะ โอเค มัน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 ได้ไปไหน อ๋อ
You're not going to drop me, right?
เอามาขี่
Okay, let's go.
มาขี่หลังแล้ว
Madeline climbed up on my back, and with the suit on I could barely feel the extra weight. The winding, narrow tunnels felt like they were closing in on me. They were oddly long and twisting, almost like someone or something had dug them out. With Maddie on my back, I had to be careful not to bump her head on the ceiling.
อืม เมื่อกี้ไม่รู้ว่ามันได้ไปไหนไม่รู้เดินตามทางกันนั่นแหละ อะไรอะ
Farewell, old life. Let us start anew. The Strays were ordinary people living in the village long ago. They disagreed with the old traditions and left to form their own village, or they were thrown out for misbehaving. The stories differ a bit.
อ่า ไม่รู้ว่าไปไม่ออก ไปไหนแล้วกัน ภาษาอะไรไม่รู้กันอ่ะ น่าจะเป็นภาษาของถิ่นที่นี่ ถึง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 ไม่ถึง โอ้โห เส้นทางอยู่แค่ข้างหน้า เอาติด โอ้ ติด ตกตาย ไฟ ไฟเดโฮ ถึงนะโอเคถึง อืมเฉียดฉิว
Seemingly bottomless pits loomed below us, everywhere in the cave. The further we got, the more I felt like what faint light existed down there was getting fainter. I was really glad that I wasn't alone.
ชิบหายตกอีกแล้ว เอาตกตก โอเคขึ้นมาได้ ได้เอ้ยมันเกาะไม่ได้มันเกาะไม่ได้ ตกอีกแล้ว ทำไม ขึ้นบนขึ้นบนเกาะบนดีกว่า ได้สูงกว่าเอาติดเลย เอ้ย เอาไปเกาะไม่ได้เกาะไม่ได้ เอ้ยไอ้แดง เออตายแล้วไปเอาไปไป ข้างบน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 ยังรอดยังรอด ถึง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 สีแดงก็ได้ เอ้ยโอเค ตรงนั้นตรงนั้นไม่ถึง ตรงนี้อ่ะตรงนี้ก็ไม่ถึง ตกอีกแล้ว เอาเกาะนี่อ่ะค่อยๆเกาะดีกว่า อืม ค่อยๆไปสไปเดอร์แมน ค่อยไปเอาติดชิบหายแล้ว อืมเรียบร้อย เอาดึง เอาไว้เอาไว้เอาไว้ ค่อยๆลงแล้วก็แบบนี้ เดี๋ยวดีดเดี๋ยวดีดไป เอ้แบบนี้ ถึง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 ไม่ถึงไม่ถึงเอ้ย อีกแล้ว กี่รอบแล้วนะ ถึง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 ไม่ถึงอยู่ดีไม่ถึงเกาะข้างๆไม่ได้ โอ้ เกมนี้มันน่ายากตรงโดดอะ ไอ้เอ้ยลืมเกาะ ลืมเกาะ เอาใหม่มามา ไป ไป ให้ถึงนะให้ถึงนะ ให้ถึงนะให้ถึงให้ถึงไม่ถึงเกาะข้างๆแล้วกัน ถึงไหมไม่ถึงอยู่ดีไม่ถึงอยู่ดี โอ้ทำไมมันไปยากจังเลย โอเคได้แล้ว ถึงนะถึงนะ ถึง ไอ้เกาะข้างเกาะข้าง ไม่ทันอีก เริ่มโมโหแล้ว รัดแล้ว เอ้ยถึงไปค่อยๆไป โอเคถึงนะถึงนะถึงนะเออติดติดไม่เอาไม่เอาไม่เอา ตีฟ้าก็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 ไม่ได้ ไอ้เอ้ยอุตส่าห์ไปขนาดนั้นแล้ว นั่นไม่ได้อีก ใส่จะไปทางลัดหน่อย หรือชิบหายกดเร็วกัน เอ้ยไม่ทันกดไม่ทัน ทันอีกสีฟ้าก็ได้ ไอ้ติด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 หายไปไม่ได้ละ เออ รู้สึกเริ่มเหนื่อยกับ game นี้แล้ว โอเคแล้วครับไปเอาติดติดทิปหายแล้ว ติดไปข้างๆก็ได้ เอ้ย เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห ไม่ผ่านสักที อืมค่อยๆไป เอ้ยเกาะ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 ไม่ได้ ทำไม เนี่ยเอ้ยเกาะเกาะเราทันอยู่ ถึงไหมอ่ะไม่ถึงเกาะข้าง เขาชิมาติด เอ้ยเกาะเอาแล้วไงเอาแล้วไงเอาแล้วไง ทำไมมันไปยากเย็นแสนเข็ญยิ่งนักไอ้ตกอีกแล้ว ไป โอเค ถึงนะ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 นะถึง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 โอเค
Beware. Of what?
ไปถึงไปทางไหนซ้ายขวาขวา อะไรให้ไต่ไต่ขึ้นไต่ลงไต่ขึ้น เหรอเอ้ยข้างบนข้างบน เดี๋ยวแล้วมีเสียงโทรศัพท์ อ่ะ รำคาญ ที่เดิมทางซ้ายอะไรถูกแล้ว โอเค มาว่าไง เฮ้ยเสียงอะไรเสียงอะไร
<laughs>
เสียงอะไร
What was that? I had never heard a creature sounding as terrifying, and I imagined it wouldn't be happy about visitors.
เสียงอะไรไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวก็เจอ เอาเกาะติดอีกเออ โอเคยังรอดยังรอดยังรอด เอ้ย โอเค แล้วก็ต้องไปทางไหนดีต่อ นั่นเหรอ แล้วก็ไปตรง โดด ตรงนี้ดีกว่า อืม ตรงนั้นเหรอ ข้างล่าง อันนี้ตัวตัดไปแล้วไหน โอเคไปไหน เดี๋ยวสับสนตอน ไป ดึง โอเค มาไปไหนต่อ อืม เอาพี่
See that glowing plant over there? I bet something will happen if you used your grapple on it.
อะไร โอ้ไม่รู้อะ งั้นไปนั้นหรือเปล่า โอเคดึงได้เลย โอ้มืดมากมองไม่เห็นเลยเอาตก โอ้โหมืดจนแบบมองไม่เห็นตกไม่รู้เลย โอเค ไปไหนต่ออะ มืดมาก ข้างบนแล้วกัน เอ้ยถึงไหมถึง โอนสไปเดอร์แมนถึงโอเคยังได้อยู่ เออติดติดติดวาแล้วเอ้ยติดติดนั่นไง เอามา อ่ะโดดเลยไม่ต้องงั้นแล้วเอ้ยต้องเกาะต้องเกาะ ต้อง เอ้ยเอาไหนละ เดี๋ยวหามาหาไฟไม่เจอ เอาอยู่ไหนแล้ว ตาย <laughs> ตก โอเค ก็ตรงนั้นได้ไหม ดึงดึงดึงโอเค เอ้ยถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วเอ้ย เอาแล้วไงตกอีกแล้วไปโดด ดึง ความไม่ความมั่นใจดึงไว้ก่อน ไป ไปเอ้ยเดี๋ยวหิน กดเลย โอเคค่อยลงค่อยลง
It is really dark down there.
โอ เค แต่ไหนต่อ
You're not scared, are you? 'Cause I'm not.
เริ่มมืนทางแล้วว่ะไปทางไหนล่างข้างล่างกันเหรอ โอ้ ไม่ไปทางไหนอ่ะ อ๋อ อ๋อดอกดอกดอกไม้จุดไฟได้เพิ่งรู้ โอเค มา ลงไปเลยไอ้ดอกไม้จุดไฟได้เพิ่งรู้ เนี่ยจุดไฟได้ เอ้ยเดี๋ยว ไม่ได้ไม่ได้ดึงให้จุดไฟดอกไม้ เนี่ยโอเคมองเห็นทาง อ๋อ โอเค ไม่รู้จุดไฟได้เออ จัดโดด เอ้ยมองไม่เห็นมองไม่เห็น โอเค ไป แล้วก็ไปค่อยไปค่อยไป ตกทีนี้ไม่ไหว โอเค เออเกือบเกือบเกือบ เอ้ยตกจริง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 ไม่เอา โอ้ยเกือบ นี่ทางเดิมทางเดิมที่มาไหมอ่ะ เอาไอ้ดอกไม้ เอ้ยเดี๋ยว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 ตกตกตก เอ้ยกลับกลับหายตรงนี้เลยเหรอ โอ้โหมาเริ่มตรงนี้เลย อืม เริ่มตรงนี้เลย อ่าจุดไฟ โอเครออยู่ ไป ตกเริ่มตรงนั้นเลย โอเค ตึง ไปต่อ ในนี้อะไร จุดไฟก่อนเลย อยากให้ขอจุดสักรอบความชัวร์ โอเค อืมเรียบร้อย อืม
Fred has been with my people since the first villager was born. He helped us build the village, taught us how to speak, and helps us with everything. He taught me how to read and write as well. That's how I could learn to read the writing on the walls.
อ๋อนี่นี่นี่เหมือนทางเดิม ทางเดิมกลับกลับกลับ ต้องขึ้นไปข้างบนนี่เหรอ โอเค เดี๋ยวไปทางนี้เหรอมา ชาร์จวิ่ง อืม เออโอเคได้อยู่ได้อยู่ อืมเรียบร้อย แล้วก็นี้แล้วก็ไต่ขึ้นไปเหรอ ไม่ต้องไม่ได้ไต่ไม่ได้ไต่ โอ้ เอ้าตก มาไม่เป็นไรตกหลายรอบแล้วเริ่มใหม่เดี๋ยว มันมีอะไรอยู่ข้างล่างอ่า ดูซิจะรอดพ้น โอเค ไหนตรงไหนละ แล้วก็ ตรงนี้ นี่ โอเคแล้วก็ไป เฮ้ย ตัวอะไรเนี่ย
Ah! Back! Get back!
กลับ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  ไหนทางกลับไหนแล้ว
Whoa. Whoa!
โอ้
Dude! I think I figured out what eye that writing was going on about. Maybe we shouldn't charge right out in front of that thing. Remember what it said. Don't move when the eye is open.
อย่าขยับถ้าเกิดว่าตาเปิด เอ้ยตอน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  โอเคอยู่นิ่งอยู่นิ่งไว้อยู่นิ่งไว้ โอเค นิ่งไว้นิ่งไว้ รีบไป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  ขอหลบมัน เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต้องลืม อ่าเรียบร้อยแล้ว อย่าใจร้อนอย่าใจร้อน กลับตามอะไรไปเลยโอเค โอเคอยู่นี่อยู่นี่ รอกันก่อนรอมันหลับตารอมันลืมตาก่อน ไหนลืมตายัง ไม่ลืมนะ โอเค ตรงไหนต่อตรงไหนต่อตรงไหนต่อ ข้างบน โอ้ โอเคซ่อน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  ตรงนี้เลยอ่ะ อ่าลืมตาแล้ว หลับตาเริ่มหลับตาแล้วไม่มีอะไรหรอก โอเค เราแล้วที่ข้างบน โอเคหาที่หลบหาที่หลบ มาอยู่ไหนแล้ว โอ้ตรงนี้เลย โอเค ไหนไหน เดี๋ยวลบลบโอเค โอเค ไม่ลืมตาที ตาละ อยู่นิ่งไว้ อยู่นิ่งไว้ โอเค ไหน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 ต่อเลยเลยเลย ขึ้นบนขึ้นบน เอ้ย เดี๋ยวลืมตา ชิบหายชิบหายชิบหาย นิ่งไว้นิ่งไว้นิ่งไว้ นิ่งไว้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  เมื่อกี้เผลอเดิน โอเค โอเครอดมาได้
Yes, we did it!
โอ้
You're awesome! I knew you had it in you.
That was close. We had made it through, and I felt like nothing could stand in our way of finding Fred.
อืมอะไร
Oh, another one. This one says, Welcome home.
อืม
Whoa! This is it! This is where the Strays built their village. And what a beautiful place they chose. Just look at the sky. It is so big.
อืม โอเค ไหนไหนเดี๋ยวไปหาจุด save ก่อน เออ ตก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  โอเค วิ่ง ไป อืม โอเค จุด save
It was a relief to finally feel the sun on my face and a gentle breeze in my hair. After all these caves, just breathing fresh air again was enough to clear my mind of any doubts I might have had about this strange journey so far.
อืม ก็เอาเป็นว่า คลิปนี้ผมขอพักก็ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ โอเค สำหรับใครที่มีคำแนะนำอะไรผมก็สามารถแนะนำผมได้นะครับ แล้วก็คลิปนี้ก็ขอพอแค่นี้ก่อนนะครับ ก็เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ก็ hope you enjoy and good luck ขอบคุณครับ
It's getting late, honey. Should we